แปลไทยโดยเพจ แปลไปใครอ่าน ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ หลี่ซูซูมาข้าถึงที่นี่มีธุระอะไรงั้นเหรอ คุณหนูเสี่ยวข้ามาด้วยเรื่องเกี่ยวกับสนามดาบนะ ครูหลี่ซูซูศักดิ์ซิ่วหยุนฉาง เมื่อเจ้ามาถึงระดับที่สองข้าสามารถให้สิ่งนี้แก่เจ้าได้ นี่คือ นี่เจ้าไม่ได้ไปที่ซิ่วหยุนฉางนานถึงหกเดือน เจ้าลืมกฎของซิ่วหยุนฉางไปแล้วงั้นเหรอ <laughs> ซิ่วหยุนฉางแบ่งออกเป็นสามส่วนนะ ลานชั้นใน สำนักกลั่นยา ลานชั้นนอก ได้แก่ลานด้านในคือสำนักกลั่นยา และลานด้านนอกคือที่ที่เจ้าอยู่ตอนนี้ ศิษย์ที่ศึกษาในลานด้านนอกแบ่งออกเป็นสามระดับมี A Z แล้วก็ C ระดับแรกและระดับที่สองคือระดับ C ระดับที่สามคือเทียบเท่ากับระดับ B ระดับที่สี่คือผู้ที่มีกระดิ่งที่เอวเท่านั้นถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นศิษย์ของเที่ยวหยุนถังที่แท้จริง นี่ข้าลืมสิ่งที่สำคัญเช่นนี้ไปได้ยังไง ขอบคุณมากสำหรับการมาส่งกระดิ่งให้ข้านะคะ ข้าจะลืมมันไปได้อย่างไร ในเมื่อมันคือสิ่งที่เจ้าของร่างเดิมโหยหามานาน แต่ข้าอดที่จะสะเทือนใจไม่ได้ ยินดีด้วยนะเจ้าคะ เป็นเรื่องยากมากที่เจ้าสามารถเปลี่ยนจากคนที่ไม่มีพลังวิญญาณมาเป็นผู้ที่มีพลังวิญญาณระดับสองได้ในเวลาอันรวดเร็ว เจ้าได้รับโอกาสดีๆก็อย่าลืมคว้าไว้ แล้วก็ทำมันให้ดีล่ะ ข้าหวังว่าจะได้เห็นการเติบโตของเจ้านะ ตอนที่ข้าครอบครองร่างนี้ ข้ารู้แต่แรกแล้วว่าเจ้าของร่างเดิมต้องการอะไร จัดการกับคนที่ดูถูกเธอ ที่ซิ่วหยุนถางยังไงนะ ข้าจะไม่มีทางปล่อยมันไปแน่ เย่เสี่ยวเอ๋อ เธอคือ เธอชื่อหลิวกวงเหยียน เย่ตัวแสบที่แซงตามเป็นคนดี แต่แอบยุยงให้คนอื่นรังแกเจ้าของร่างเดิม และพยายามขโมยคู่หมั้นของเธออีกด้วย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เย่เสี่ยวเอ๋อ ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะได้รับระฆัง เจ้ามีพลังวิญญาณตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ข้าดีใจกับเจ้าด้วยจริงๆนะ <laughs> ใช้ภาษาแบบที่คุ้นเคยเหมือนเดิมงั้นสินะ เย่เสี่ยวเอ๋อ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าชนะฟางบีได้เป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆ เมื่อคิดถึงอดีตฟางบีรังแกเจ้าอยู่ตลอดเวลาเลยนะ <laughs> ฟางบีก็แค่ทำร้ายเจ้าของร่างเดิม แต่เธอคือคนที่เล่นไม่ซื่อกับเจ้าของร่างเดิม ใช้มิตรภาพและความไว้วางใจมาทำร้ายเจ้าของร่างเดิม มันช่างโหดร้ายที่สุด หลิวกวงเหยียนชอบเป็นคนที่ริเริ่มก่อน อย่ามาหาว่าข้าโหดร้ายก็แล้วกันนะ อาจารย์ยิ้มแบบนี้ หลิวกวงเหยียนฉันสงสารตัวจัง <laughs> ว่าแต่ หกเดือนที่ผ่านมาเจ้าไปทำอะไรมางั้นเหรอ ทำไมจู่ๆถึงมีพลังวิญญาณและมาถึงระดับสองได้ยังไงกันเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่มีผู้เชี่ยวชาญจากนอกโลกให้ยาอายุวัฒนะระดับแปดมาแก่ข้า ข้ามาเพื่อรักษาแม่ และยังมอบหนังสือที่เป็นความลับให้แก่ข้ามาด้วย หลังจากที่ข้าฝึกฝนตามเคล็ดลับนั้น ข้าก็มีพลังวิญญาณและพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วเลย อ๋อ ยาอายุวัฒนะระดับแปด ใช่ใช่ใช่ ข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับมันด้วยนะ เสี่ยวเอ๋อ ข้าเป็นเพื่อนที่ดีกับเจ้ามาตลอด งั้นข้าขอดูหนังสือที่เป็นความลับนั่นหน่อยได้ไหม ข้าคิดไว้อยู่แล้วว่านางจิ้งจอกเนี่ยจะต้องทำแบบนี้ และที่สุดนางจิ้งจอกของเธอก็โผล่หาง คงไม่ได้หรอก ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันเป็นความลับมากๆ คนอื่นก็ไม่สามารถมองเห็นได้นอกจากข้าคนเดียว ข้าเลยเก็บมันไว้ที่ห้องส่วนตัว เพราะไม่กล้านำมันออกมาด้วย ข้าเป็นเพื่อนที่ดีของเจ้ามาตลอด เรื่องแค่เนี้ยจะช่วยข้าไม่ได้งั้นเหรอ ฝึบ ข้าไปวัดเพื่ออธิษฐานให้เจ้าตอนที่เจ้าบาดเจ็บสาหัส ข้าทำเพื่อเจ้ามากมายแล้ว แต่เจ้ากลับทำแบบนี้กับข้าเหรอ เจ้ามันคนเห็นแก่ตัวไร้จิตสำนึก ข้าไม่แปลกใจเลยที่คุณชายเหมียงจิงอยู่จะดูถูกเจ้าขนาดนี้ ในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมจำไม่ได้เลยว่าเธอเคยช่วยอะไรไว้บ้าง แต่จำได้ว่าตัวเองถูกรังแกจากคนจำนวนมาก และไม่กล้ากลับไปที่จิ๋วหยุนฉางอีกเลย ปัวอ้าไอ้ เอ๊ะ เย่เสี่ยวเอ๋อนี่เจ้าทำอะไร <laughs> กวงเหยียน ข้าขอโทษนะ ข้าไม่ได้ตั้งใจ เมื่อกี้มีแมลงอยู่ที่หน้าของเจ้า ข้าก็เลยต้องสู้กับมันน่ะ แมลงเหรอ ทำไมข้าไม่เห็นแมลงสักตัวเลย ใช่แมลงนั่นไง นั่นไงมันอยู่นั่นไง ผัวอ้าย เจ้า เจ้า ตุบ ไหนละแมลงที่เจ้าบอก ข้ายังไม่เห็นเลย ก็ข้าไล่มันไปแล้วไง แมลงตัวนั้นมันมีสีเขียวด้วยนะ ข้าว่ามีผิดแน่ๆ โชคดีนะที่ข้าไล่มันไปก่อน มันเลยยังไม่ได้ทันได้กัดเจ้านะ ฮะ เย่เสี่ยวเอ๋อ นี่เจ้ายังต้องการอะไรอีก เจ้าตบหน้าข้าหนึ่งสองครั้ง เจ้ายังให้ข้าขอบคุณเจ้าอีกงั้นเหรอ เฮ้หลิวกวงเหยียน เจ้าเป็นเพื่อนที่ดีของข้า เรื่องแค่นี้เอง เจ้าไม่ต้องขอบคุณข้าหรอก รับแพ็กเกจ เปิดกระเป๋าเป้ อืม ข้าต้องขอโทษด้วยนะที่ทำแก้มของเจ้าบาดเจ็บ ข้ามียาดีมากเลยนะ มาสิ ข้าทาให้เจ้า ไม่จำเป็น ข้าไม่ต้องการยาของเจ้า เชอะ <laughs> เฮ้ย น่าเสียดายจัง ฟูด นี่มันกรดซัลฟิวริกนี่ คุณจะให้เธอทากรดซัลฟิวริกที่หน้างั้นเหรอ ใช่ มีอะไรไหม นี่เจ้าจังโหดร้ายจริงๆ วันนี้หลิวกวงเหยียนโชคดีไปนะ <laughs> ไปกันเถอะ สายแล้ว คลาสบ่ายกำลังจะเริ่มแล้ว ประตูทางเข้า เฮ้ เย่เสี่ยวเอ๋อ นี่เจ้ากล้ามาที่นี่ได้ยังไง เย่เสี่ยวเอ๋อ นี่เจ้าได้รับกระดิ่งคาดเอวระดับสีแล้วงั้นเหรอ ตอนนี้ไม่ว่าเจ้าจะเป็นแมวหมาหรือใครหน้าไหนก็ไม่สามารถเข้าไปที่ซิ่วหยุนทางได้หรอกนะ ตอนนี้เหมิงจิงอยู่ก็อยู่ที่ระดับ บี งั้นเหรอ เย่เสี่ยวเอ๋อ ที่เจ้าฝึกฝนอย่างหนัก นี่เพื่อต้องการให้ข้าสนใจเจ้างั้นเหรอ หี อยากจะอ้วก เย่เสี่ยวเอ๋อ เจ้านี่มันทำแต่เรื่องไร้สาระ ใช่ มีเรื่องไร้สาระมากมาย และข้าก็เขียนหนังสือของฮิวเสร็จแล้ว หรือว่าเจ้าไม่ต้องการหนังสือยกเลิกสัญญาการแต่งงานนั่นแล้ว หนังสือฮิวงั้นเหรอ หรือว่าคุณชายเหมิงจิงอยู่กับเย่เสี่ยวเอ๋อต้องการที่จะหย่ากันงั้นเหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่านี่คือสิ่งที่เย่เสี่ยวเอ๋อพูดถึงนะ นี่เป็นเรื่องที่แปลกมาตั้งแต่สมัยโบราณ ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนขอเลิกกับสามี แต่เป็นแบบนี้คุณชายหมิงจิงอยู่จะไม่ถูกทุกคนหัวเราะเยาะเหรอ ถ้าข้าไม่ทำให้ผู้ชายคนนี้ถูกหัวเราะเยาะก็คงไม่สามารถแก้ต่างให้เจ้าของร่างเดิมได้แน่ๆอืมฝึกวิชาฝึกสัตว์วิชาดาบ เดี๋ยวก่อนฉันไม่รู้ว่าในสนามดาบจะมีอะไรรออยู่บ้าง ถ้างั้นยังไม่ต้องเรียนวิชาดาบฝึก เกี่ยวกับหนังสืออิ้ว หากใครกล้าที่จะแพร่ข่าวลือและสร้างปัญหาอย่ามาหาว่าข้าไม่เตือนก่อนแล้วกันนะ วันนี้ข้าจะไม่เอาเรื่องก่อนแล้วกัน เย่เสี่ยวเอ๋อฝากไว้ก่อนเถอะ อืม โดยปกติแล้วผู้ที่มีพลังวิญญาณระดับสามเท่านั้นจึงจะสามารถจับสัตว์วิญญาณได้ แต่ข้าสามารถจับสัตว์วิญญาณได้ก่อนที่ข้าจะไปถึงระดับสามนั่นเป็นเพราะว่าข้าช่วยเจ้าต่างหากล่ะ แต่ข้าก็อยากเข้าไปดู ฝึก ข้ายังไม่สามารถเรียนวิชาฝึกสัตว์ได้ตอนนี้ ไม่เสมอไป สัตว์นางฟ้ามีความสามารถในการเปลี่ยนแปลง เสี่ยวจิวเอ๋อสามารถซ่อนตัวได้ เมื่อเสี่ยวจิวถูกซ่อนความแข็งแกร่งของเขาก็จะลดลงมากหืมและทำไมไม่บอกเรื่องนี้เร็วกว่านี้ล่ะ ข้าบอกเสี่ยวจิ๋วไปแล้วว่าให้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ได้ คุณแค่ระดับสามงั้นเรามาพูดถึงแค่ระดับสามกันเถอะ เฮ้ มาข้าจะเลือกให้เจ้าเองฝึบ ไปได้แล้ว เอ๊ะ อ๋อ ฝึบ นี่มันที่ไหนกัน หืม หืม วิชาความรู้งั้นเหรอ ส้มนี่คือหลักสูตรที่คุณเลือกมาให้ฉันงั้นเหรอ นี่เขากำลังเล่นตลกอะไรกับฉันอยู่กันแน่นะฉันยิ่งปวดหัวอยู่ด้วย คุณจำเป็นต้องอ่านหนังสือเยอะๆอ่านให้มากๆนี่คือหนังสือที่เตรียมไว้สำหรับคุณใช้ทดสอบว่าระดับความรู้ของคุณทั้งก่อนเรียนและหลังเรียนทั้งหมดเลย อ้ายข้าไม่ชอบอ่านหนังสือเลย ความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างผู้ที่มีพลังทางวิญญาณกับคนธรรมดาคือมีสถานที่สำคัญสามแห่งในร่างกาย เธอชื่อครูหลี่ซูซูจากบนลงล่างคือความว่างเปล่าทะเลแห่งฉีและตันเถียน ความว่างเปล่าเปรียบเสมือนหลุมดำในตัวของเรา หลังจากที่เราลงสนามในสัญญากับสัตว์วิญญาณสัตว์วิญญาณจะอยู่ในพื้นที่ความว่างเปล่าในตัวของเราและเราก็สามารถเรียกมันได้ตลอดเวลา ทะเลแห่งฉีเป็นสถานที่ที่มีพลังทางวิญญาณสามารถเติบโตได้ยิ่งมีขนาดใหญ่เท่าไหร่ก็จะยิ่งมีพลังที่สูงขึ้นเท่านั้น ฐานพลังของทะเลแห่งฉีเริ่มต้นจากขนาดเท่ากับแอ่งน้ำผุด และทะเลแห่งฉีคือมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุด ตันเถียนง่ายที่สุดมีหน้าที่ในการเรียกใช้พลังวิญญาณ เมื่อพลังวิญญาณของทะเลแห่งฉีไหลไปที่ตันเถียนเราก็สามารถใช้พลังวิญญาณได้พลังวิญญาณของผู้ปฏิบัติมีตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงระดับห้าเรียกรวมกันว่าพระ แต่ถ้าเกินระดับห้าขึ้นไปก็จะเรียกเป็นอีกระดับหนึ่ง ราชาวิญญาณคือระดับที่หกและปรมาจารย์ระดับที่เจ็ด นักบุญระดับที่แปด จักรพรรดิคือระดับที่เก้า จิตวิญญาณแห่งสวรรค์คือระดับที่สิบที่เคารพนับถือ อืม จิตวิญญาณสวรรค์ระดับที่สิบที่เคารพนับถืองั้นเหรอ ครูคะ ต้องใช้เวลากี่ปีหากต้องการฝึกฝนให้ไปถึงระดับที่สิบล่ะคะหืม อ่า ได้สิ ข้าจะเล่าให้ฟัง มีเด็กคนหนึ่งเขาเป็นพระตั้งแต่อายุแปดปี เขาเป็นอัจฉริยะ เขาได้เป็นราชาวิญญาณตอนอายุสิบแปดปี อายุสี่สิบปี เข้าสู่จักรพรรดิระดับที่เก้า และตอนนี้เขาอายุหนึ่งร้อยสี่สิบปี ก็ยังไม่ผ่านเข้าไปสู่ระดับที่สิบได้เลย เขาเป็นถึงอัจฉริยะก็ยังไม่ผ่านงั้นเหรอ ในช่วงเวลาที่เสียไปกว่าร้อยปี ก็ไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ถึงระดับที่สิบได้ ก่อนที่ข้าจะอายุสิบแปดปี จะสามารถฝึกฝนจนถึงราชาวิญญาณระดับที่หกได้ไหมนะ อืม ไม่ ข้าจะต้องฝ่าฟันเพื่อครอบครัวของข้า ข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้น อันดับแรกข้าต้องไปฝึกชีซานก่อน เย่เซียวเอ๋อกำลังจะทำอะไร หมิงจิงอยู่ เหลียวกวงเหยียน ยากมากที่คุณชายหมิงจิงอยู่จะคิดถึงฉัน และมายืนอยู่ข้างๆฉัน ฉันต้องรีบคว้าโอกาสนี้ เพื่อเยาะเย้ยเย่เสี่ยวเอ๋อ คุณชายหมิงจิงอยู่ ตั้งแต่เย่เสี่ยวเอ๋อมีพลังทางวิญญาณ เธอก็ไม่เคยสนใจโดยใส่ใจท่านเลยไม่ใช่หรอ ในฐานะที่ข้าเป็นเพื่อนของเธอ ข้ายังไม่เคยเห็นเลยนะ และว่ากันว่าที่เย่เสี่ยวเอ๋อมีพลังทางวิญญาณเพราะว่าเธอมีเคล็ดลับวิชา แต่เธอกลับไม่แบ่งเคล็ดลับวิชานั่นกับท่านเลย ซึ่งก็ทำเกินไปจริงๆนะ <laughs> เฮ้ ถ้าเจ้าต้องการเคล็ดลับวิชานั้น ก็ไปขอตัวด้วยตัวเอง อย่ามายุ่งกับข้า ที่เจ้าทำแบบนี้ เจ้าต้องการอะไร ฟึบเอ๊ะ แม้ว่าข้าจะไม่ชอบเย่เสี่ยวเอ๋อ แต่เจ้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเปรียบเทียบกับเธอ คนอย่างเจ้าเทียบกับใครไม่ได้เลย ยิ่งกับนางฟ้าจิ้งจอกเก้าหางด้วยแล้ว ยิ่งเทียบไม่ติด คุณชายหมิงจิงอยู่ นี่ท่านไม่รู้หรอว่าหัวใจของข้าอยู่กับท่านน่ะ อืม เย่เสี่ยวเอ๋อ ทุกอย่างเป็นพระเจ้า ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ ที่ซิ่วหยุนฉาง ภูเขาเหลียนฉี อืม